การ ใช้ในโครงการที่หาเสียงไว้ ห้าแสนสามหมื่นล้าน ใช่ไหม
ครับ
สามแสนห้ากู้แล้วโดยประชาธิปัตย์ อีกแสนแปดก็เป็นห้าแสนสามซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำแน่ เพราะว่า เมื่อกู้เงินมา ก็เป็นภาระของประชาชนต่อไอ้นี่แค่เงินต้นนะดอกเบี้ยยังไม่คิด ประชาชนต้องมาผ่อนต่อฉะนั้นไอ้ประชานิยมที่เฮกันนี่นะเบื้องหลังกันในทางก็คือกู้ทั้งนั้น ฉะนั้นในนักวิชาการถึงอะไรถึงกลัวประเทศจะย้อนรอยอาร์เจนตินา
ครับ
นะอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่จะติงกันไว้ ประเด็นที่สองนี่นะผมเป็นห่วงเป็นใยว่า ไอ้เรื่องของการกู้หนี้ยืมสินตรงนี้ส่วนใหญ่มันชอบกู้ญี่ปุ่น
ท่านทราบดี <laughs> ทำไมต้องกู้ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีอะไรพิเศษครับ <laughs> เพราะฉะนั้นส่วนที่ส่วนที่มีการกู้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีช่องทางอัตโนมัติอะไรอยู่หรือเปล่า
มันเป็นวัวเคยขาม้าเคยขี่ร่วมรับประทานทำมาหากินกันมาช้านานแล้ว
ครับ
ไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับที่จะเอาระบบการเงินของตัวเองไปเป็นเมืองขึ้นขี้ข้าญี่ปุ่น ในจำนวนเงินกู้ของทั้งประเทศนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินกู้หน่วยงานเดียวคือ เจ บิก ของญี่ปุ่น
ครับ
มีแต่ประเทศไทยประเทศหวนนี้ประเทศเดียวเท่านั้นน่ะที่ทำอย่างนี้ ไอ้ข้าราชการที่ทำหน้าที่เรื่องพวกนี้คุณรู้สึกละอายใจบ้างหรือเปล่า คุณเอาเอกราชทางการเงินของประเทศไปจำนำไว้กับองค์กรเจบิกของญี่ปุ่น คุณต้องแลกมาด้วยอะไร คุณต้องยอมให้เจบิกเนี่ยส่งคนมาประจำตามหน่วยงานต่างๆ เพื่อกำหนดแผนและโครงการ ยกตัวอย่าง ยุทธศาสตร์รถไฟ ต้องเลิกล้มไป พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าวางเป็นหลักไว้ วันนี้ต้องมารถยนต์ พวกนี้มากำหนดให้สร้างแต่ถนนเพื่อรถยนต์ญี่ปุ่นจะได้มาวิ่ง
ครับ
จะทำโครงการถนนจะทำโครงการสนามบินก็ต้องเอาญี่ปุ่นมาวางโครงการทั้งนั้น
ครับ
ญี่ปุ่นก็มาเป็นเกี่ยวข้องในการรับเหมาในการเป็นที่ปรึกษาในการสนองวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วส่วนต่าง ค่าที่ปรึกษา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืนกันมาให้แก่ใครเท่าไหร่ เนี่ยพวกคุณโกงชาติ หน่วยงานนี้ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อละแต่ว่า
ครับ
พี่น้อง ประชาชน และรัฐบาลที่กำลังจะมาใหม่เนี่ยผมฟ้องไว้ตอนนี้เลยนะครับ ท่านไปดูยอดหนี้ของแผ่นดินทั้งหมด ในจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแหละ ได้เป็นเงินกู้ให้ของเจบิกญี่ปุ่นเนี่ยถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเอาเอกราชทางการเงินไปเป็นเมืองขึ้นญี่ปุ่น เอาการทำแผนงานพัฒนาประเทศเนี่ยไปอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนญี่ปุ่นทำให้ประเทศไทยไม่มีความเป็นอิสระทางการเงิน
ไอ้พอใช้พลังงาน
ครับ
จะเป็นจะตายนะ ว่าโครงสร้างการใช้พลังงานของเราไปใช้แก๊ส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันลดหลั่นลงมายังไงต้องปรับใหม่
ครับ
เพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงานยังไงก็ต้องผลักดันโรงงานไฟฟ้าปรมาณู
ครับเออ
อะไรต่ออะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
แล้ว เงินกู้ทำไมไปทำไมกู้ญี่ปุ่นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เห็นเคยพูดความมั่นคงทางด้าน การเงินของประเทศ
ครับ
และมันทำกันเงียบกริบนะกินเงียบกริบ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เลย
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านเคยเป็นรองผู้ว่ากทม น่าจะมีประสบการณ์เรื่องนี้ช่วยเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อยได้ไหม
ใจกล้า
ว่าไอ้หน่วยงานมหาโหดเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ตอนตอนผมไปเป็นเข้าไปใน ทีมบริหารกทม
<laughs> ฝ่ายการโยธา
ตอนนั้นผมไปช่วยงานอาจารย์กฤษดาอาจารย์แกไปรองโยธาผมเป็นเลขา วันหนึ่งก็เรียกสำนักระบายน้ำกทมมาดู เฮ้ย ไอ้แผนที่ป้องกันน้ำท่วมโอ้ยท่านไม่ต้องห่วงใจกล้าคิดได้หมดแล้ว เฮ้ย เอาแล้วพวกคุณคิดอะไรท่านเอาตามใจกล้า เอาอาจารย์กฤษดาก็พา บอกเฮ้ยไอ้บางขุนเทียนมันถูกน้ำซ้อเว้ย อ่ะเฮ้ยหาทางเว้ยหยุดไม่ซ้อมาพื้นที่กทมหายไปขนาดนี้เรามีทะเลอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันซ้อหมดเลยกลายเป็นจุดแข็งคือทะเลแต่จุดอ่อนก็คือมันซ้อแผ่นดินเราไชยวัฒน์หาทางหน่อย
ครับ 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 ครับ
ผมก็ตามไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโยธาอะไรมาคุยท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้ใจกล้าคิด อะไรของมึงวะ แล้วมีวิศวกรอะไรสุดท้ายทุกเรื่องฝ่ายจ้างกทมใจกล้าหมด อ่ะพอใจกล้าสอบไปให้ใจกล้าคิดยังไงแล้วมันก็มาโน้มน้าวเรา
ครับ
ท่าน ไปดูงานญี่ปุ่น แล้วจะให้ใครพาไปดูใจกล้า
เจ็ดยก
เอ๊ะใจกล้าหมดเว้ยอะไรวะสุดท้ายพอดูไปดูมา โอ้โห เจาะไปใจกล้า พอได้ปุ๊บคิดเสร็จต้องกู้เงินญี่ปุ่นกู้เงินเสร็จเป็นล็อกต้องซื้อของญี่ปุ่น
ต้องจ้างที่ปรึกษาญี่ปุ่น
ล็อกผู้รับเหมาต้องญี่ปุ่นที่ปรึกษาญี่ปุ่นบ้านกินหัวกินหางกินการตลอดตัวผมบอกต่อไปนี้ถ้าพลังธรรมครองกทมอยู่
ครับ
คุณอย่ามาพูดใจกล้ากับผม
อืมครับ
วันนี้เราต้องถือโอกาสนี้
ใช่ไหม วันนี้ไอ้ใจกล้าย้ายไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ผมรู้ว่าว่าผมไปเจอ ท่านประธานสหภาพรถไฟอีสานเอาแผนมาให้ผมดูมันเฮ้ยแผนนี้ใครเป็นคนศึกษาพี่ไชยวัฒน์ใจกล้าหมดเฮ้ยใจกล้ามันย้ายจากกทมมาการรถไฟเมื่อไหร่วะมันมาหลายปีแล้วพี่
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่างในการรถไฟเวลานี้จะทำอะไรต้องถามใจกล้ามึงเป็นเมืองขึ้นใจกล้าแต่เมื่อไหร่
อืม
มันเป็นเมืองขึ้น
นี่แหละ ฮะ
มันเป็นเมืองขึ้นใจกล้าอย่างที่ผมว่าเนี่ยเอาเอกราชทางการเงินไปขึ้นกับพวกนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจึงเนี่ยตกอยู่ประเทศที่ แหมอยู่ดีๆแท้ๆนะเราเป็นเจ้าใหญ่เรื่องรถไฟมาก่อนนะ
ครับ
ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีจีนอินเดียและไทยเท่านั้นนะที่มีรถไฟก่อนเพื่อนเนี่ย
สามประเทศครับ
วันนี้เราอยู่หลังสุด ลาวเนี่ยเขากำลังพัฒนารถไฟทางคู่ความเร็วสูงแล้วไอ้เราเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนยิ่งกว่านั้นท่านทราบไหมครับเอาผมเคยพูดทีนึงแล้วขอย้ำหน่อยเพราะว่ารัฐบาลเขาฟังอยู่รัฐบาลใหม่ด้วยนะ
ครับ เขาฟังใช่
แน่ใจแน่ใจแน่ใจ
เรื่องจริงฮะเรื่องจริง
แน่ใจ เขาเอาที่เราท่านพูดนั่นแหละที่ท่านเสนอห้าสายนั่นเขาไปทำแผนเลือกตั้งแล้วท่านรู้เปล่า
อ่า
ไอ้มอเตอร์เวย์ที่ประชาธิปัตย์เสนอโดยเนวินน่ะที่ผมไปเคลื่อนไหวคนปากช่องอะไรล้มทิ้งน่ะแล้วเสนอรถไฟความเร็วสูงใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ก็มาตรงนี้แล้วผมก็เสนอว่ารถไฟปกติเนี่ยคุณต้องปรับรางให้เป็นแบบจีนเพื่อรถไฟจีนวิ่งเข้ามาจะได้ถึงนะมันก็ไม่เอาที่ไม่เอาผมเจาะลึกไปไอ้ใจกล้าไม่ยอม
หนึ่งจุดสี่ ครับ
ใจกล้าใจกล้าต้องให้ทางไทยเนี่ยต้องไปเชื่อมกับที่ลาว
อืม
เพื่ออะไร เพื่อให้ไทยอยู่หลังสุดได้ล้าหลังกันต่อไปเราจะได้ใช้รถยนต์กันต่อไปจะได้ใช้รถยนต์ญี่ปุ่นนานที่สุดต่อไป
เพราะ เพราะว่าถ้ารถไฟคุณวิ่งเร็วมากขึ้นมากขึ้นไอ้รถยนต์ก็ขายไม่ได้ตกลง
ครับ เป็นตลาดเปิดของญี่ปุ่นไปเลยครับ
คือตามแผนนะครับจีนเขามีโครงการ โลจิสติกใหญ่สุดเลย
อะ
เชื่อมตลอดตั้งแต่ยุโรปตะวันออกกลางเข้ามา
ขนคนกับขนของครับ
อ่า
ที่จีนนะครับ
อ่า
แล้วก็จีนก็เชื่อมโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการ ทางรถไฟสายจีนอาเซียน
เออเออ
สายจีนอาเซียนเนี่ยจีนก็เอื้อประโยชน์ให้ไทยนะให้ไทยเป็นศูนย์กลางรถไฟสายนี้เลย
ที่พิษณุโลกที่พิษณุโลก
ครับ ก็คือถนนเนี่ยถนนทางรถไฟเนี่ย
ทำไมต้องเป็นพิษณุโลกรู้ไหม
ครับ
พิษณุโลกนี่เลย ถ้าหันหน้ามากรุงเทพเลี้ยวซ้ายจะไปขอนแก่น
ครับ
จากขอนแก่นก็ตรงไปเลยไปนั่นเลยมุกดาหารสุวรรณภูมิไอไปดานังเลย
ทะลุเวียดนามเลย ครับทะลุครับ
ไอ้เส้นนี้ให้ถนนเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วผมไปคุยกับรถไฟดานังว่าผมจะผลักดันรัฐบาลไทยสร้างรถไฟใน ใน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 เขตทางเลยเอาไหมมันบอกขอให้ผมลุยไปเลยมันจะได้มาต่อไปดานังนะ
ครับ เออครับ
เอาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปไปไปเวียดนามเลี้ยวขวาไปพม่านะจาก
ครับ
จากพิษณุโลกแหละ เขาวางให้เป็นชุมทางพิษณุโลก
ครับ
เป็นสี่แยกอาเซียน
อินโดจีนฮะ
ไอ้พอจะบอกคุณรัฐบาลมันเตะคืน
เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าสี่แยกอินโด
มันเตะคืน
มันเทคือครับ
จีนนะครับหมายความว่ารถไฟทางคู่จากคุนมิงเนี่ยผ่านลาวลงมาเข้ามาที่
อ่าเรา ไอ้ไอ้นี่ที่
พิษณุโลก
ครับ
ที่สี่แยกอินโดจีนสายหนึ่งลงใต้
ครับ
ไปสู่ไงโกลกออกไปมาเล
มาเลเซียครับ
สิงคโปร์บรูไนไปสิงคโปร์ไปทางโน้น
เอ๊ะ ไอ้นี่เราไปคุยรถไฟที่ปักกิ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
พลเรือเอกบรรณวิทนะอดีตประธานกรรมาธิการคมนาคมสนช
ใช่ นั่นแหละ
พี่
ครับเดี๋ยวผมผมเล่าสาย
ตัวต่อสำคัญ
ครับ
รถไฟที่โครงการนี้ให้พี่น้องประชาชนฟังก่อน
ผม
ฟังฟังแล้ว
มาถึงสี่แยกพี่น้องลองนึกภาพดูนะครับจากคุนหมิงผ่านลาวลงมาที่สี่แยกอินโดจีนพิษณุโลกลงใต้สายหนึ่งไปสู่ไอโกลกไปทางมาเลเซียไปทางโน้น
ครับ
ฉีกซ้ายออกไปไปเข้าพม่าไปออกท่าเรือน้ำลึก ที่พม่า
ครับ
ทางขวาเข้าลาวเข้าลาวแล้วเนี่ยแยกเป็นสองสายสายหนึ่งเข้าเวียดนามไปออกน้ำเรือน้ำท่าเรือน้ำลึกที่ดานัง
อ่าได้นะครับ ครับ
อีกสายหนึ่ง
ลงใต้
จากจุดลาวเนี่ยลงมาเขมร
ครับ ครับ
มาออก ท่าเรือน้ำลึกอีก สภาพอย่างนี้ไทยเป็นศูนย์กลางใช่ไหม ไม่ว่าใครจะขนอะไรเนี่ยมันเมืองไทยเป็นศูนย์กลางทั้งสิ้น
ครับขน
และการการขนส่งจากไทยไปจีนก็ดีไปพม่าก็ดีไปลาวก็ดีไปกัมพูชาก็ดีไป เวียดนามก็ดีไทยเราเป็นศูนย์กลางที่สุดระยะสั้นที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุด
ใช่ครับ
ไอ้เจ้ารัฐบาล
ของใคร
ของใจกล้าสิของเจบิกเนี่ย
รัฐบาลใจกล้า
มันไม่เอา
รัฐบาลใจกล้า
ใจกล้ากำหนด
อ้าวนี่ไม่ใช่รัฐบาลพิสิทธิ์เหรอ
รัฐบาลของใจกล้า
ครับ
ในเรื่องนี้นะ
ครับ
ใจกล้าและเจบิกวางแผนว่ารัฐบาลไทยจะต้องตัดรถไฟนะจากกรุงเทพเนี่ยผ่านเข้าอีสานไปเชื่อมกับลาว จากลาวไปเวียดนามเวียดนามเข้าไปคุนมิงเพราะฉะนั้นเส้นทางจากไทยไปจีนนะเราอยู่ปลายสุด ระยะทางไกลที่สุดใช้เวลานานที่สุดค่าใช้จ่ายสูงที่สุด
ครับ
คณะทำงานที่อยู่สภาพัฒนาของจีนนะครับเขามาเขามาหาผมเนี่ย ช่วยกันให้ช่วยล็อบบี้รัฐบาล เขาบอกว่าวิธีคิดง่ายๆท่านไพศาล การขนส่งนะทางใกล้ ย่อมดีกว่าทางไกล
ง่ายๆเลย
ค่าก่อสร้างระยะใกล้ถูกกว่าระยะไกล
อืม
เวลาที่ใช้ในการขนส่งระยะใกล้เร็วกว่าระยะไกล ทุกอย่างดีหมด
ไม่ซับซ้อนเลย
แล้วทำไมประเทศไทยไม่เอาเส้นนี้
ก็เพราะมันมันดีกว่าถึงไม่เอาไง
จีนยังงงไม่เลิกว่าวันนี้มึงประเทศที่มึงบ้าหรือเปล่าทำไมของดีไม่เอานู่นจะไปเชื่อมกับลาวอยู่ปลายน้ำสุดเลย
เดี๋ยวแล้วตอนนี้ไอ้ใจกล้าเนี่ยมันย้ายฐานจากรถไฟไปไหนรู้ไหม
ครับ
ไปสนค เพราะว่ารถไฟต้องส่งแผนไปให้สนคเสร็จตาม
อ่าแผนแม่บทครับ
ไอ้ใจกล้ามันก็ต้องตามไปปลุกม็อบสนคใช่ไหม
ครับ
วิธีการที่ใจกล้าใช้ข้าราชการไทยก็เหมือนกับใช้กับกทมคุณจะไปดูงานไหม ระดับไหนจะไปใจกล้าจัด
สำนักนโยบายขนส่งใช่ไหมครับครับ
อ่าใจกล้าจัด
ครับ
อ่าจะไปคุณจะไปการศึกษาต่อไหมใจกล้าจัดอ่าคุณจะไปดูงานญี่ปุ่นกี่ครั้งกี่รุ่นจัดหมด
เจ็ดอ่าเจ็ดเจ็ดครั้งครับ
เนี่ยเราเสียเอกราชทางการเงินไปเพราะไอ้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
รัฐบาลใหม่มาช่วยลื้อทีเถอะครับ มิฉะนั้นเราจะไม่เป็นไทยแก่ตัวปรากฏว่าหลังจากเราพูดเรื่องนี้นะครับ ผมก็นำท่านไชยวัฒน์ท่านบรรณวิทย์ไปเมืองจีน
ครับ
ไปดูเรื่องรถไฟกันนี่แหละ
เมื่อไม่ก่อนไปผมพาสมัชชาไปเวียดนามก่อนผมไปคุยเวียดนามมาเรียบร้อยแล้ว
ไปไปเวียดนามก่อน ไปเวียดนามก่อน นะฮะ และไปเมืองจีนเราก็ไปพบบริษัทที่สร้างรางรถไฟใหญ่สุดของโลกนะของ
อ่า
ครับครับ
จีนเนี่ย
ของจริง
อ้าว ท่านประธานเขาก็เลี้ยงข้าวกันใหญ่เสร็จแล้วผมก็ไปอีกคณะหนึ่งไปดูที่เขาทำรถไฟนะ ที่ฉางชุน คนงานสี่แสนสร้างไอ้รถ บี ที เอส นี่ก็สร้างที่นั่นทั้งนั้นอันนี้ทำหัวรถจักรทำตัวตู้ไปดู ทุกคนก็เห็นว่าทำไมประเทศไทยไม่เอาเส้นนี้ เนี่ยเขาน่าเสียดายมากเราพูดไปพูดมาตอนนั้นเราเสนอว่าไงไหมท่านจำได้ไหมท่านเสนอว่าให้สร้างห้าสายสั้นๆก่อนกรุงเทพโคราช
แล้วรู้ไหม
อ่าห้าสาย
ใช่ดิ
กรุงเทพระยอง
ถูกดิ
กรุงเทพกาญจนบุรีกรุงเทพหัวหิน
อ่า
ห้าสาย
ล้อล้อมอเตอร์เวย์ห้าสายล้มทิ้งไม่สร้างเอารถไฟความเร็วสูงแทน
ไม่สร้าง ไปเอามาไปเอามอเตอร์มอเตอร์เวย์ไม่ใช่เหรอ
แล้ว แล้วที่พูดมาทั้งหมดนี่คือรัศมีสองร้อยกิโลจากกรุงเทพ
ครับ
เพื่อให้
หนึ่งชั่วโมง
เพื่อให้ รัศมีตรงนี้เดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าเรากำลังวางความรถไฟความเร็วประมาณสามร้อยกิโลใช่ไหม
ครับ
สองร้อย สองร้อยกิโลก็ไม่ถึงชั่วโมง แล้วก็การพัฒนาที่ดินมันจะได้ขยายจากกรุงเทพออกไปในรัศมีสองร้อยกิโลทั่วกรุงเทพเป็นการปฏิวัติใหม่หมดเลย
ฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางเลย
พอเจ้าคุณแม่เจ้าคุณไม่เอา
นี่ผมได้เห็นแผน
มันจะเอารถไฟเชียงใหม่กรุงเทพไปอะไรสาย
รถไฟรางแบบเก่านะที่มันจะทำกันเนี่ยล้านกว่าล้านบาทเนี่ย ปรากฏว่าไงผมได้เห็นเอกสารอันหนึ่งเป็นเอกสารหาเสียงของพรรคเพื่อไทย
ครับ
เออฟัง
ครับ
มันไปวางไอ้โครงการรถไฟความเร็วสูงอย่างที่ท่านเสนอเลย
อย่างที่ผมเสนอ
ฮะผมยังได้มีเอกสารบอกเฮ้ย
ผมผมก็เลยถามท่าน
ไอ้นี่คุณไชยวัฒน์เขาพูดมานี่เรามาพูดกันเราลงมาตั้งนานแล้วนี่แสดงว่าเขามีคนตาม
คือคือในหลักการ ในหลักการที่ผมเสนอเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผมเนี่ยตอนที่ บี ที เอส เนี่ยรถไฟฟ้ากทมเนี่ย
<laughs> ลอยฟ้าครับ
อาจารย์กีฬารับนโยบายจากบริษัทรองมาผมเป็นคนออกประกาศ
เทิร์นคีย์ครับ
invite invite เขาเรียกว่า invitation to investment พอไอ้ Rapid Transit ของ บี เอ็ม เอ
ครับ
คือเราได้ประสบการณ์ว่ารถไฟตรงนี้แมสทรานสิตคุณทำยาวไม่ได้คุณต้องทำสั้นแล้วค่อยๆต่อ เพราะว่าเมื่อคุณทำไปมีรายได้เข้าไปก็หมุนโครงการต่อไม่ใช่คุณทำสายยาวทีเดียวแล้วสายยาวกี่ปีก็จะได้คุ้มทุนอ่ะ
ครับ
คือมองได้เลยทำสายยาวเพื่อจะเอาเปอร์เซ็นต์มากๆเอาใต้โต๊ะมากๆประเทศเจ๊งช่างมันนี่คือรัฐบาลที่เป็นอยู่แล้วกำลังจะไปอีกกี่วันข้างหน้า
เวียดนาม หลงค่าโง่ของใจกล้าเหมือนกัน
เดี๋ยวใจกลาง
ไปทำรถไฟจากฮานอยมาไส้ง่อนจำได้ไหมพันสองร้อยกิโลเมตร
เหรอ อ๋อมีนะพอผมคุยกับมันเฮ้ยตกลงคุณจะเอาเทคโนโลยีประเทศไหน ไอ้เวียดนามบอก เราจะเอาญี่ปุ่น เอาได้ข่าวจะเอาจีน จีนลงทุนเราเยอะแล้วเราต้องการดุลถ่วง
อืม
เราเลยต้องเอา
<laughs>
เอาเอาญี่ปุ่นเขาว่างั้นนะ
อืม
แล้วเทคโนโลยีที่เนี่ยเราศึกษามาแล้วปลอดภัยที่สุดอ๋อ แล้วเรากู้กู้ใครกู้กู้ญี่ปุ่นด้วยเอาในข่าวจะกู้จีนกู้จีนเยอะแล้วกู้ญี่ปุ่นเพื่อดุลถ่วง
อืม
เอ๊ะแล้วพอทำไมพี่ไทยมันกู้แต่ญี่ปุ่นวะมันไม่ยอมกู้จีนเพื่อดุลถ่วงแบบเวียดนามอะ เราคิดนะ
เวียดนามตอนหลังได้ค้นพบว่าได้พบความจริงว่าไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาไม่มีทางไม่มีทางที่จะสร้างสายเดียวยาวเหยียดพันสองร้อยกิโลหรอกเขาต้องสร้างเป็นตอนตอนตอนละประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลเมตร
ครับ
ให้มีระยะเพื่อให้มันสร้างเสร็จเร็วแล้วรถได้วิ่งเลยระหว่างไปสร้างเฟสสองเนี่ยตอนที่สองเนี่ยไอ้นี่ก็ถอนทุนเก็บเงินขึ้นไปเรื่อยๆฮะไม่ใช่สร้างพันกว่าร้อยพันกว่ากิโลแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
ก็ถูกเลยเนี่ย ถูก
ครับ
แล้วจะเอาเงินลงทุนมหาศาล
ถูกไหม
ถอนทุนก็ช้าก็ช้า
อ่าฉะนั้นถ้าคิดเพื่อประชาชนจะบริการประชาชนไม่คิดติดเปอร์เซ็นต์ใต้โต๊ะมันก็ต้องจากสั้นไปหายาวไม่ใช่สร้างยาวทีเดียว
ผมเห็นที่พรรคเพื่อไทยเขาหาเสียงนะห้าสายสั้นๆอย่างที่ว่านี้เลย
แต่
พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าถ้าเมื่อใดการเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพไปโคราช
เอ๊ะ เอ๊ะวันนี้พูดไป
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่
สภาพสังคมชุมชนต่างๆเปลี่ยนแปลงเมืองขยายไปเลยทันที
นั่น นั่นหมายแปลความว่าคนกรุงเทพก็จะไปอยู่โคราชไปกลับได้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาผ่อน